นี่คืออาหารทานเล่นที่ทำจากข้าว ข้าวเหลือกิน ข้าวกินไม่หมด ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า ก็ทำได้ทั้งนั้นนะคะ มาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ หมูสับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทรายแดง สองช้อนชา เกลือป่น ปลายช้อนชา ผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำมันหอย สองช้อนชา ขยำให้เข้ากันค่ะ ใส่พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชาด้วยนะคะ คนให้เข้ากัน พักไว้ก่อน จะแช่ตู้เย็นหรือไว้ข้างนอกก็ได้ค่ะ เห็ดหอม เห็ดหอมลาย แช่ทิ้งไว้นะคะ ให้นิ่ม เรามาเตรียมทำน้ำปรุงกันเลยค่ะ ฝาเขียวหรือว่าจะเป็นซีอิ๊วขาวก็ได้ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชา เกลือเล็กน้อย น้ำเปล่า สองช้อนแกง เราจะมาใส่น้ำเห็ดหอมด้วยนะคะ น้ำแช่เห็ดหอม สองช้อนแกง คนให้เข้ากัน เราจะมาผสมข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียว สองร้อย กรัม ข้าวเหนียวควรทำตอนอุ่นๆนะคะ ถ้าใครแช่ข้าวเหนียวในตู้เย็นเอาไปเวฟก่อนให้ข้าวเหนียวอุ่นๆนะคะ ค่อยมาทำนะ ค่อยๆเติมน้ำปรุง ค่อยๆขยำให้เขาทั่วกันทุกเม็ด ทยอยเติมน้ำนะคะ พอขยำให้ทั่วกันทุกเม็ดแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ปิดฝาด้วยนะคะ เดี๋ยวข้าวเหนียวเราจะแห้ง เราจะมาบีบเห็ดหอมเอาน้ำออกให้หมดนะคะ ให้เห็ดหอมหมาดๆก็มาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ ผัดหอมแดงให้หอม ใส่หอมแดงเล็กน้อย ผัดพอหอมก็ใส่เห็ดหอมลงได้เลยค่ะ ผัดให้เห็ดหอมสุกดี ใส่ข้าวเหนียวเมื่อกี้ลงได้เลยค่ะ เราจะมาผัดข้าวเหนียวให้เขาพอหอมๆนะคะ ค่อยๆเกลี่ยแบบนี้นะคะ เขาจะผัดยาก ใช้ไฟอ่อนนะคะ ต้องใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ข้าวจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ผัดไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆเกลี่ยให้ซอสให้ข้าวเม็ดข้าวแห้งนะคะ เขาจะส่งกลิ่นหอมขึ้นมา แค่นี้ก็พักไว้ก่อนค่ะ เรามาเตรียมหั่นกระเทียมกันค่ะ อันนี้เราจะไปทำสำหรับทำข้าวสวยนะคะ หั่นกุนเชียงไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ใช้เนยเค็มนะคะ ผัดไฟอ่อน ใส่กระเทียมลงได้เลยค่ะ ผัดแค่พอส่งกลิ่นหอม เราก็นำหมูสับที่ทำไว้เมื่อกี้นะคะ นำมาย่าง นำมาปั้นเป็นแผ่นบางๆนะคะ มาย่างแบบนี้ค่ะ ย่างไฟอ่อนนะคะ กระเทียมก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เราใช้ไฟอ่อนนะคะ พอเหลืองดีแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ทำความสะอาดกระทะแล้วก็เทน้ำมันเนยกระเทียมเมื่อกี้ลงไปผัดนะคะ ใส่ข้าวสวยลงได้เลย อันนี้จะเป็นข้าวแช่ตู้เย็นนะคะ เอาออกมาจากตู้เย็นก็ผัดได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปอุ่นเพิ่มนะ ผัดให้ทั่วกับน้ำมันเนยให้ดีนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปรุงเมื่อกี้ ที่เหลือจากปรุงข้าวเหนียวนะคะ ผัดให้เข้ากัน ผัดไปสักแป๊บหนึ่งเขาก็จะเหนียวเหนียวขึ้นมานะคะ ใช้ไฟอ่อนผัดนะคะ พอเขาเริ่มเหนียวเหนียวแบบนี้ก็พอได้แล้วค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ให้เขาอุ่นตัวนะ อย่าลืมครอบฝาไว้ด้วยนะคะ มาทอดกุนเชียงกันเลยค่ะ ทอดไฟอ่อนๆนะคะ กุนเชียงไหม้ง่าย พอสุกทุกชิ้นแล้วก็นำขึ้นได้เลยค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ เรามาเตรียมแผ่นห่อกันได้เลยค่ะ เราจะใช้แผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ เป็นแผ่นแบบนี้นะ ผสมน้ำให้เปียกทั่วทั้งแผ่นแล้วก็นำขึ้นได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้เขานิ่มตัวนะ ใส่ข้าวที่ทำเมื่อกี้ลงไปห่อได้เลยค่ะ จะเป็นข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยนี้จะหอมเนยกระเทียมมากค่ะ แล้วก็หมูย่างนะคะ หมูอร่อยมากค่ะ หอม อร่อยลงตัวมากค่ะ ใส่กุนเชียงแล้วก็ห่อได้เลย ชิ้นแรกจะห่อยากหน่อยนะคะ เหมือนเขาจะติดพื้นนะคะ เรามาหาวิธีทำไม่ให้เขาไม่ให้แผ่นแป้งติดพื้นกันดีกว่าค่ะ อันนี้เสร็จแล้วเราจะมาทาน้ำมันพืชนะคะ ทาลงไปที่เขียง ทาลงให้ทั่วๆค่ะ มาดูกันแผ่นที่สองว่าจะติดไหม น่าจะดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นแล้วแหละ ฟิลเหมือนกินข้าวกระเทียมเลยนะคะ ข้าวเนยกระเทียม หอมอร่อยลงตัวมากค่ะ ม้วนเสร็จนี้อยากจะง่ำอ้ำเลยนะคะ ห่อง่ายขึ้นแล้ว ทาน้ำมันก่อนห่อนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามเนี่ยดีนะคะ ดีอย่างเขาไม่อมน้ำมันนะ เขาไม่ดูดซึมน้ำมันเข้าข้างในนะคะ เวลาเราทอดเอาไปทอดก็ไม่อมน้ำมัน พอห่อข้าวสวยเสร็จเราจะมาห่อข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวก็ใช้แค่นี้เลยนะคะ ข้าวเหนียวเห็ดหอมแล้วก็กุนเชียง แค่นี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบพริกไทยเยอะๆก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่ารสชาตินี้พริกไทยประมาณนี้ระดับนี้นะคะ รสชาตินี้อร่อยแล้วค่ะ ข้าวเหนียวก็จะมีความนุ่มนิ่มนะคะ น่าอร่อยเชียว พอน้ำมันเริ่มแห้งเขาก็จะเริ่มติดนะคะ แต่ก็ยังโอเคอยู่ เสร็จแล้วเรามาเตรียมทอดกันเลยค่ะ ใช้น้ำมันเล็กน้อย ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ หรือใครจะใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะคะที่เรามี ทอดให้ทั่วๆ พลิกไปพลิกมากลับไปกลับมาให้เขากรอบๆนะคะ ให้เขาเหลืองๆกรอบๆก็นำขึ้นได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเกือบลืมกดถ่ายตอนหั่นให้ดูนะคะ ดียังทันอยู่นะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ อร่อยมากๆ แนะนำเลยนะคะ ถ้าทานไม่หมดเอาไปแช่ตู้เย็น เวลาเราเอามาอุ่นนะคะ อุ่นไมโครเวฟเขาก็จะมีความหนึบๆนะคะ ถ้าใครชอบหนึบๆนุ่มๆก็ โอเคเลยค่ะ แช่ตู้เย็นก็เอามาเวฟทานได้เลย ใครอยากกินกรอบๆก็เอาไปทอด แต่แต่เอาไปทอดซ้ำมันจะอมน้ำมันนะคะ เวฟกินหนึบๆนุ่มๆนะคะ อร่อยมากๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย